สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงโปรโมชั่น คืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หกร้อยสามสิบ บาทนะครับ เหตุผลที่ผมจัดโปรโมชั่น น้ำจิ้ม สี่ กิโล แล้วก็คืนเงินให้ หกร้อยสามสิบ บาท เนื่องจากว่า ผมอยากจะโฟกัสไปที่คุณลูกค้า ที่ใช้น้ำจิ้มซีฟู้ด หรือน้ำยำในร้านค้าของตนเองอยู่แล้วนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด สี่ กิโลเนี่ย มากเพียงพอที่จะเอาไปใช้กับวัตถุดิบได้ประมาณ สิบสอง กิโล เช่นจะเป็นลูกชิ้นปลาหรือจะเป็น ลูกชิ้นหมูหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ สี่ กิโลถือว่าเพียงพอ แล้วก็การแพ็คกล่องส่งเนี่ยเป็นการส่งโดยกล่องโฟมบรรจุความเย็นอย่างดี ถึงมือท่านเลยนะครับ เรียกว่าเปิดกล่องมาเนี่ยเหมือนเอาสินค้าออกจากตู้เย็นครับ สินค้าจะมีคุณภาพความสดใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเพิ่งผลิตสดใหม่ เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ก็เลย โฟกัสมาที่ การคืนเงิน หกร้อยสามสิบ บาท ท่านจะได้น้ำจิ้ม สี่ กิโลในราคาขายส่งกิโลละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ สี่ กิโลก็จะเป็นเงิน สี่ร้อยแปดสิบ บาท และก็ค่าจัดส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่งถึงบ้านท่านเลย รวมเป็นเงิน หกร้อยสามสิบ บาทครับ ถ้าท่านได้รับสินค้าไปแล้ว นำไปขาย หรือแม้แต่ท่านนำไปชิม ไปดมนะครับ เริ่มต้นด้วยการดมก่อนเลย ถ้าไม่หอมกลิ่นมะนาวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิมเข้าไปแล้ว ไม่อร่อย รสชาติไม่เป็นอย่างที่คุยเอาไว้เลย หรือคุณลูกค้าไม่รู้สึกว่า โอ้โห ประทับใจนะครับ คุณลูกค้าแจ้งมาครับ ผมยินดีคืนเงิน หกร้อยสามสิบ บาทให้ทันที ผมเคยคุยเรื่องนี้กับ เพื่อนๆก่อนที่จะมาจัดโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ว่า เอ๊ะ ดีไหม เราจะทำแบบนี้ดีไหม เพราะว่าเราเนี่ยมั่นใจในสินค้าของเราเองนะ นายคิดว่ายังไง เพื่อนผมก็มีพูดอยู่คำหนึ่งบอกว่า เฮ้ย คิดให้ดีนะ เพราะว่าอาจจะมี บางคน ที่เอาไปแล้ว แม้ว่าจะหอมจริง อร่อยจริง แต่ ต้องการได้ของฟรี ต้องการได้เงินคืน แล้วนายจะทำยังไง ผมก็คิดตามนะครับ แต่ผมเชื่อว่า ด้วยความที่ผมเนี่ย ทำความดีและผมเชื่อมั่นในความดีของตนเองและผมเชื่อมั่น ในความจริงใจที่ผมจัดโปรโมชั่นหกร้อยสามสิบ บาทตัวนี้ ผมเชื่อว่า ศีลเสมอจะได้มาเจอกันครับ ผมเชื่อในความสัตย์ซื่อ ของตนเองนะครับ และเชื่อในความสัตย์ซื่อของทุกท่านด้วย และสิ่งหนึ่งที่ผมจะเชื่อเสมอและผมก็ได้บอกกับเพื่อนผมด้วยว่า บุคคลย่อมเป็นไปตามกรรม เพราะฉะนั้นนะครับ ผมกล้ากล้าเสี่ยงผมพูดเลยว่าผมกล้าเสี่ยง ทำไมผมถึงบอกว่าผมกล้าเสี่ยง ผมมั่นใจในสินค้าของผมครับ ผมมั่นใจมากว่าลูกค้าผมทุกรายที่รับสินค้าไปเนี่ย ประทับใจทุกคนเมื่อก่อนนี้ผมเคยจัดกล่องแบบกล่องกระดาษนะครับค่าจัดส่งห้าสิบบาทหนึ่งกิโล แล้วก็คืนเงินสองร้อยบาทแต่เชื่อไหมครับ ผมก็ไม่เคยมีลูกค้าคนไหนขอเงินคืนเลยแต่ทีนี้ทำไมผมถึงมาจัดไอ้ตัวหกร้อยสามสิบล่ะ ผมมองว่าอย่างนี้ครับ ถ้าคุณลูกค้าที่อยากจะได้สินค้าเพื่อนำไปขายจริงๆเนี่ย มันควรจะถูกจัดส่งด้วยกล่องโฟมบรรจุความเย็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างดี สินค้าจะต้องถึงมือท่านด้วยความเย็นตลอดเส้นทาง สินค้าจะไม่ถูกลดทอนความหอมของมะนาวแท้ และไม่ลดทอนความอร่อยลงไปเลยแม้แต่น้อย ท่านได้รับสินค้าของผมแล้ว นำไปจัดเก็บนะครับแช่เย็นธรรมดาอยู่ได้นานสามสิบวัน แช่ฟรีซแข็งอยู่ได้นานเก้าสิบวันครับ สนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ขอให้ทุกท่านรวยรวยเฮงเฮงสวัสดีครับ